สวัสดีครับ สมัยตอนเป็นเด็กคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าเวลาที่ไอศครีมมันละลายเนี่ยคุณจะรู้สึกเสียดายมัน แต่วันที่ 27 นี้ คุณจะไม่พลาดกับกิจกรรมดีๆ ที่คลังเพชรเกษม 69 นะครับ เพราะว่างานนี้บอกได้เลยนะครับว่ารวบรวมบรรดาผู้รู้และก็ปรมาจารย์ทางด้านศาสตร์โหงวเฮ้งและความสวยความงามมาเพื่อบริการให้พวกท่านได้กลับไปพร้อมกับความสุขและก็ความร่ำรวย
ครับวันที่ 27 นี้นะครับ MIR คลังฝั่งธนของเรานะครับ เราจัดงานสุดพิเศษและพิเศษในรอบปีที่ผ่านมานี่เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยงานวันที่ 27 นี้นะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมงาน เขาเรียกว่าเป็นงานเตรียมงานที่สุดยอดมากนะครับ ในเรื่องของใครอยากเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหมอดูนะครับ ว่าเลขเฮงไม่เฮงหรือว่าความสวยความงามนะครับ วันนั้นอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าที่นี่ จัดเต็มที่เลยครับ
ค่ะวันอาทิตย์ที่ 27 นี้นะคะ มางาน ชิลๆของ MIR คลังฝั่งธน พบกับสินค้าราคาพิเศษ และรายการพิเศษมากมาย จากพี่น้องชาว MIR พบกันนะคะ
เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะ 27 นี้เท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เพียงรอคุณอยู่ค่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะ อยากใส่หินนำโชคแบบนี้หรือเปล่าคะ ดูคิ้วนะคะ อยากปรับโหงวเฮ้งคิ้วรับทรัพย์แบบว่าหรือเปล่า เจอกันนะคะ
วิธีการเปลี่ยนความคิดนะครับ ถ้าท่านเปลี่ยนความคิด ท่านก็จะเปลี่ยนความเชื่อ ถ้าท่านเปลี่ยนความเชื่อ ท่านก็จะเปลี่ยนความหวัง ถ้าท่านเปลี่ยนความหวัง ท่านก็จะเปลี่ยนทัศนคติ ถ้าท่านเปลี่ยนทัศนคติ ท่านก็จะเปลี่ยนการกระทำ ถ้าท่านเปลี่ยนการกระทำวิถีชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยน
เรียนเชิญพบกันนะคะ